สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น Honda Accord จี เจ็ด ปลาวาฬนะ เครื่อง เค ยี่สิบสี่ ติดแก๊ส lpg หัวฉีดถังโดนัท เพิ่งติดมาได้ประมาณ สองสาม ปีนะครับ เกือบ สามหมื่น บาทนะ ของ Energy Reform อย่างดีนะครับ ประหยัดเชื้อเพลิงมากนะ ตกโลละบาทห้าสิบนะครับ ขับทางไกลได้ แก๊สใช้ยาวๆเลย รถสวยมากนะคันนี้ สีสันโดยรวมผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีริ้วรอย มี แตกบ้างตามการใช้งานนะ อ่า แต่ว่าภาพรวมนี่สวยมากนะครับ แล้วก็ เป็นยางมาใหม่แล้วนะครับ แต่เป็นยางปี ยี่สิบสี่ ดอกหนาเต็มเลย นะครับ นี่ฮะ มีลักยิ้มนิดนึงนะ อ่า นี่ครับ ทรงเดิมๆเลยนะครับ สีเงานะ สีสันเงา รถเดิมๆไม่ได้แต่งซิ่งนะครับ รถผู้ใหญ่ใช้นะครับ ภายนอกภายในสวยนะครับ นี่ฮะ ให้ดูภาพรวมก่อน โอเค ภาษีหกเก้านะครับ ภาษีไม่ขาด อ่า นี่ครับ แผงประตูสวยงามครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้า นี่ฮะ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะไม่เปื่อยไม่ขาด ไม่ชำรุด เกียร์เข้าดีเปลี่ยนครบครับ airbag คู่ จอ Android นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ได้นะครับ Wi-Fi Bluetooth ได้ คอนโซลสวยกิ๊บครับ นะ ไมล์สองแสนหกครับ ไมล์สองแสนหก อ่า โอเคนะครับ สวยเนาะ นี่ฮะ แผงประตู ด้านหลังก็สวยนะครับ นี่ เบาะผู้หลังนี้เป็น อ่า เบาะเดิมนะครับ นี่ฮะ ที่วางแก้ว เท้าแขน สวยงามนะครับ ให้ดูด้านหลังครับ มีกล้องหลังด้วยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง แม่แรง เครื่องมือ ถังแก๊ส นี่ฮะ อ่า ถังปียี่สิบสามนะครับ ถังปียี่สิบสาม อ่าอันนี้ปียี่สิบห้าก็สองปีนะครับ ถังใหม่ คุ้มครับ ไปติดเองก็ต้องมี สามหมื่นกว่าบาท Energy Reform ถังโดนัทหัวฉีด นะ อันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่งภาษีไม่ขาด สีสันสวยงาม อ่ะ ดูห้องเครื่องครับ นี่ฮะ VTEC เค ยี่สิบสี่ นะ อ่า เอ บี เอส นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะ แบตดี เพจเดิมนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน ฝากระโปรง อ่ะ โอเคนะครับ เสนอราคาเพียง แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะ รับแลกเทิร์นรถยนต์ทุกชนิดนะครับ อ่า สนใจโทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง สอง ห้า สอง สาม มาดูรถได้ที่บ้าน กล้วยไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ